สวัสดีครับ จากฟู้ดทรัคโซล่าเซลล์นะครับ รับติดตั้งโซล่าเซลล์บนรถฟู้ดทรัคนะครับ คันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นรถขายพิซซ่านะครับ มีตู้อุ่นพิซซ่า มีตู้อุ่นอาหาร มีหม้ออบพิซซ่านะครับ คันนี้ใช้กับแสงสว่าง ปั๊มน้ำ หม้ออบพิซซ่า ตู้อุ่นอาหาร พัดลม ตู้เย็นตู้แช่ก็ใช้ได้นะครับ ระบบนี้เป็นระบบ ห้าพัน วัตต์เทอร์ลอยครับ ระบบนี้เปิดสวิตช์เดียวไฟเขียวติดใช้งานได้เลยครับ ใช้ง่ายครับ ส่วนของภายในของระบบก็จะมีกันฟ้าผ่า มี เอ ที เอส มีเบรกเกอร์คุมทุกจุดนะครับ รับแรงกระชากได้สูงครับ ระบบนี้ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ มีระบบชาร์จไฟบ้าน มาดูส่วนของปลั๊กชาร์จนะครับ อันนี้เป็นส่วนของปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นไฟตรงครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนนี้เป็นแท่งกาวนะครับ ฝนตกฟ้าแรงเสียบลงดินใช้ได้เลยนะครับ ระบบมี เอ ที เอส สลับไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแถมนะครับ เป็นกล้อง ไอ พี Cam กล้องบันทึกหน้าหลัง พร้อมเมม สามสิบสอง กิก เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแผงก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่เพจ ฟู้ดทรัคโซล่าเซลล์นะครับ สวัสดีครับ